สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์ดอสธันนิธิกับรายการ Quick Tips by Victory นะครับ เป็นรายการที่จะย่อยเกร็ดความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับธุรกิจนำมาฝากให้กับทุกๆท่านนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จแล้วเนี่ยใครๆก็ต้องการจริงไหมครับ แต่วันนี้ผมมีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการทำอย่างไรที่จะให้ความสำเร็จนั้นเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองและคนรอบข้าง ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าจะมาบอกว่าให้เริ่มต้นที่ตัวเราเองเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยหลายอย่างมากเหลือเกินครับที่จะมาชี้วัดความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเพียรอุตสาหะ ความรู้ประสบการณ์นี่นั่นนู่นจีปาถะเลยครับ แต่ที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าจะต้องเริ่มจากตัวเองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการฝึกฝนครับ เรื่องของการที่จะเพิ่มทักษะให้กับตัวเองครับ เพราะอะไรครับ เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับ การที่เราจะไปสู่ความสำเร็จได้นั้นเนี่ยเราจะต้องทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นซะก่อนด้วยการค้นหาตัวเองครับ ว่าเราถนัดไหม ถ้าเราไม่ถนัดนะครับ เราก็ต้องฝึกนะครับให้เกิดความเชี่ยวชาญชำนาญช่ำชอง หรือที่เรียกว่าการเพิ่มทักษะให้กับตัวเองนะครับ เป็นการ up skill นะครับในทุกๆช่องทางที่จะทำให้คุณนั้นมีทักษะเพิ่มขึ้น อีกอันนึงถ้าวันนี้นะครับเราทำงานอยู่นะครับ แล้วงานนั้นเนี่ยไม่ได้ตรงใจเรา เราจะทำใจอย่างไรให้เรารักงานนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ สูตรแห่งความสำเร็จนั้นอาจจะไม่ได้ตายตัว แต่สูตรของความไม่สำเร็จนั้นมีอยู่ครับ นั่นก็คือคุณทำไม่เป็นนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำไม่เป็นแล้วต้องทำนะครับ จะเป็นสิ่งเก่าหรือสิ่งใหม่สำหรับตัวเราเอง ผมแนะนำท่านผู้ชมแบบนี้ครับว่าให้ฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็ฝึกครับ มีคนเคยถามว่าถนนเส้นนี้ไปไหนนะครับ ตั้งโจทย์ผิดครับ ลองถามตัวเองใหม่ดูก็ได้นะครับว่าวันนี้เราจะไปไหน แล้วมีเส้นทางไหนบ้างที่เราจะไปถึง ฉะนั้นกลับมาที่การฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็ฝึกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เริ่มต้นที่การฝึก และที่สำคัญครับ คนรอบข้างเองก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยมีการขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น นั่นก็คือกำลังใจครับ คนกำลังทำต้องการกำลังใจ คุณว่าจริงไหมล่ะครับ และนี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ไม่ลับดูเหมือนง่าย แต่ต้องทำถี่ๆและบ่อยๆครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ติดตามเรื่องราวต่างๆ ได้ในช่องทาง YouTube Victory Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคลิปอื่นๆ และคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรไม่ควรพลาดการติดตามชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ